เพลงของวงมายนะครับหลัง6โมงเย็นวันนี้พิเศษหน่อยครับเพราะว่า COOL93 fahrenheit เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาอยู่ในช่วงของ Exclusive Interview กับเรานะครับก็คือ 6 หนุ่มเอ๊ะ6หรือเปล่า 6 หนุ่มวงมายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ COOL93 fahrenheit นะครับวันนี้มาจริงๆแล้ววันนี้นี่ได้ข่าวว่ามาพร้อมกับอัลบั้มชุดใหม่เพราะว่าเพิ่งจะวางแผงไปเมื่อวานนี้
ใช่ครับ ใช่ Hard Sell ครับ
ใช่ครับ
วันที่ 10 เดือน 10 นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยต้องมาให้แต่ละคนแนะนำตัวกันนิดนึงก่อนดีกว่าอ่ะเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ขุนครับ เล่นเบสครับ
ครับทอมทอมครับคีย์บอร์ดครับ
ครับเป้ครับเป่าแซกครับ
เต่าครับกีตาร์ครับ ไม้ครับตีกลองครับ
เพลงครับร้องเพลงครับ
ครับผมมาคุยถึงอัลบั้มชุดนี้นิดนึงดีกว่าเพราะว่าอัลบั้มชุดนี้นี่ <coughs> ได้ข่าวว่าตัดมา 3 เพลงแล้วก็คือตั้งแต่ผู้ป่วยความจำเสื่อมเข้าใจแต่ทำไม่ได้แล้วก็มีล่าสุดคือไม่มาเดี๋ยวเราจะได้ฟังกันด้วยเนี่ยนะครับอัลบั้มชุดนี้แตกต่างจากอัลบั้มชุดที่ผ่านมาอย่างไงบ้างที่เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
Unlovable รักล้นใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อันดับแรกเลยก็คงจะเป็นเรื่องของ จำนวนเพลงที่เพิ่มมากขึ้นก่อนครับเพราะว่า <coughs> เท่าตัวของอัลบั้มที่แล้วเลยอัลบั้มที่แล้วเลยมีแค่6 เพลง
มี 6อ่าฮะ
อัลบั้มนี้12เพลงครับเต็มเต็มเต็มเลยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คงจะเป็นมุมมองในการเขียนเพลงนะครับแล้วก็ในการทำดนตรีซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นแล้วก็
อื ม
มีความมั่นคงมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะครับทั้งในเรื่องภาษาทั้งในเรื่องของดนตรีทุกอย่างเราละเมียดละไมกับมันมากขึ้นมีเวลากับการอยู่ในห้องอัดค่อนข้างมาก
อืม อือฮึ ครับ
ครับ
ก็เลย
ก็เลยทำออกมาได้ถึง12 track ขนาดนี้
ใช้เวลานานมา12 เพลงเนี่ย
ประมาณเกือบ2ปีครับปีกว่าๆครับ
โอ้โหก็แสดงว่าตั้งแต่อัลบั้มที่แล้วนี่ก็คือพอจบอัลบั้มที่แล้วปั๊บก็เริ่มทำอัลบั้มชุดนี้เลย
เก็บมาเรื่อยๆดีกว่าครับเราไม่ได้ถึงขั้นว่าเราจะมาเข้ามาในห้องอัดเข้ามา
อืมครับ
คิดคอนเซปต์อะไรกันเป็นอัลบั้มอะไรขนาดนั้นคือเราตั้งไว้ว่ามันจะเป็นวาไรตี้ป๊อป
อืม
เพราะถ้าเราจะทำเป็นวาไรตี้จริงๆเนี่ยนั่นหมายถึงว่า12เพลงเรามันควรจะเป็นคอนเซปต์ที่แตกต่างกันเลยได้เป็นวาไรตี้ทั้งหมดอะไรเงี้ย
แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งว่ามายตั้งแต่ชุดที่แล้วมาถึงตอนนี้เนี่ยมายไม่ค่อยมีเพลงเร็วเท่าไหร่
ใช่ครับ
จะมีหวานเย็นอยู่เพลงเดียวที่คุ้นๆกันอยู่นะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
และชุดนี้ล่ะมีเพลงเร็วมากน้อยแค่ไหน
โอ้โห
ก็ครึ่งครึ่งอะครับ
ครึ่งๆเลยเหรอ
ครับ ครับ
เราแอบให้เพิ่มมาแล้ว
โอ้โหแสดงว่าเก็บเตรียมตัวไว้เต้นเลยใช่ป่ะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
คือเรามองไปถึง เวลาเราโชว์ครับ
ครับผม
ในช่วงเวลาที่เราโชว์เนี่ยคือเพลงช้าทำให้คนร้องตามแต่คนจะไม่สนุก
อืม
แต่ถ้าเกิดมีเพลงเร็วเนี่ยคนจะสนุกกระโดดได้
โอ้โหแต่ว่าวันที่เป็น Cool Music Alive เมื่อเกือบ2อาทิตย์ที่แล้วนี่คือแบบว่า อันนั้นไม่ธรรมดานะอันนั้นไม่ธรรมดาจริงแบบว่ามาถึงวันนี้ยังมีคนคุยอยู่เลยมีคนแอบถ่ายคลิปไปด้วยนะใน
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
YouTube เนี่ยลองไป search หาดู
สนุกสนานมากฮะ เขาเรียกเราว่าเป็น M-pop อะไร
ใช่ไหมก็ใครที่อยากจะเห็นก็ลองดูได้นะครับมีรูปมีอะไรในเว็บไซต์ cool93.net ด้วยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดใครอยู่หน้าเว็บก็ลองคลิกเข้าไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้มายมาพร้อมกับเพลงใหม่ซิงเกิลที่3และต่อจากผู้ป่วยความจำเสื่อมแล้วก็เข้าใจแต่ทำไม่ได้ก็คือเพลงชื่อไม่มาย
ใช่ครับ
นะครับให้พูดถึงเพลงนี้นิดนึงก่อนที่เราจะฟังเพลงนี้กันดีกว่า
ซิงเกิลนี้เป็นจริงๆจริงๆแล้วเรา plan ไว้ว่ามันจะเป็นซิงเกิล เปิดอัลบั้มพร้อมอัลบั้มนะครับก็คือเพลงนี้เนี่ยตอนแรกที่เราทำกันเนี่ยเราคิดมาตลอดว่าเอ๊ะเราจะเอาเพลงอะไรที่มันจะแข็งแรงพอจะกลายเป็นเพลงที่เปิดอัลบั้ม
อืม ครับผม
เราก็เลยมาดูจนกระทั่งมาได้เพลงนี้มาตรงที่ว่าเพลงเนี้ยมันมีทั้งลูกเล่นตั้งแต่แค่ชื่อเพลงแล้วครับ
อืม
<coughs> ชื่อเพลงเป็นชื่อเพลงของไม่ไมล์มันเอามาเล่นกับคำของเราใช่แต่ทีเนี้ยมันจะเป็นคนละไมล์กันอะไรเงี้ยครับก็คือเริ่มเล่นจากคำตรงนี้แล้วที่เหลือก็คือจะเป็นในเรื่องของชั้นเชิงดนตรีข้างใน
อืมก็เหมือนชื่อวง อือฮึ อืมมีแรปด้วย
อยากให้ลองฟังดูใช่ใช่ใช่
มีแรปด้วยอีกต่างหากนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาฟังเพลงนี้ที่เมื่อกี้เป้ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าเพลงนี้ชื่อไม่มายนะครับ
ใช่
COOL93 fahrenheit กับ CJ แล้วก็วงมายอยู่ด้วยกันในช่วงเย็นวันนี้ในเว็บไซต์ cool93.net แล้วก็ on mobile ใน iPhone กับ BlackBerry ด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอัลบั้มชุดนี้ด้วยว่าเป็นยังไงบ้างและอยากจะฝากอะไรกับอัลบั้มชุดนี้บ้างเชิญครับเป้
ได้ครับ ก็อันดับแรกก็คงต้อง บอกก่อนนะครับว่าอัลบั้มนี้คือเราใช้เวลากับมันมานานอย่างที่บอกนะครับเรา
อืม
<coughs> อัลบั้มเนี้ยเราใช้คำว่ามาโชว์เนี่ยคือมันมาจากการที่เราไปตามที่ต่างๆมาเล่นคอนเสิร์ตมาไปโชว์ตามที่ต่างๆมานะครับ เราเอา feel ของการเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละที่เนี่ย
ครับผม
มารวมมันอยู่ในอัลบั้มนี้ทั้งหมดเราวิเคราะห์มาว่าเพลงประมาณไหน
อืม
ที่ทำให้คนสนุกได้ในคอนเสิร์ตเราเพลงช้าประมาณไหนที่คนจะร้องตามอะไรเงี้ย
อือฮึ ครับ อืม
เรามาวิเคราะห์ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็มารวมในอัลบั้มนี้ทั้งหมด
อืมก็คือ
เพิ่มทั้งเพลงเร็วมีทั้งเพลงช้าที่ติดหูเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับคือเรา
เรียกว่าทั้งเก็บประสบการณ์จากที่ผ่านมาจากการที่ได้ไปออกโชว์มาในช่วงเป็นกี่ปีแล้วที่ผ่านมา
ใช่ครับ ก็เกือบ3 ปีครับ
เกือบ 3 ปีไวมาก
ถ้าเกิดเข้าเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็ครบ3 ปีพอดี
โอ้โหก็คือประสบการณ์ทำให้เกิดอัลบั้มชุดนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นพัฒนาการต่อไปของวงไมล์
ครับ
ครับ
นะครับ
ชัดเจนขึ้นแน่ๆในส่วนของดนตรีนะครับผมแล้วก็ <coughs> ที่สำคัญก็คือยังคงมีภาษาที่หลายๆคน
อืม
ยังจำวงไม้ได้อยู่จากใน Unlovable จากในอีกนานไหมอะไรก็ตามครับ
อืมอืม
เพลงช้าของวงไม้อัลบั้มนี้ก็ยังคงจะมี อะไรบางอย่างที่ทำให้ร้องตามได้เหมือนเดิม
อือฮึ
ครับผม
เห็นบอกว่าเพลงอีกเพลงนึงที่วันนั้นเล่นในคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
ก็คือรักเราไม่เท่ากันเป็นเพลงที่เชื่อมาว่าหลังจากที่ดูคอนเสิร์ตจบปั๊บเนี่ยมีคนโทรมาขอเยอะมาก
ใช่ครับใช่
จริงเหรอครับ
มีคนโทรมาขอเยอะมากทั้งที่มายังไม่ได้
ฮะ
service เพลงนี้ด้วยซ้ำก็คือเพลงล่าสุดก็คือเพลงไม่มาเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่
อยากให้พูดถึงเพลงนี้นิดนึง
รักเราไม่เท่ากันเกิดขึ้นมานานมากแล้วครับเพลงนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เรายังอยู่เชียงใหม่ด้วยซ้ำย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก
อือฮึ
2-3 ปีที่แล้วก็คือเพลงนี้มันทำ
ครับ
demo มานานมาก
อืม
<coughs> เราทำการเหมือนกับเป็นการซาวเสียงทำ research ในไฮไฟของเราครับสมัยก่อน
ด้วยวิธียังไงอ่ะที่
ไฟเลย
ก็คือเราโพสเลยครับคือเราโพสเป็น
อ่า
demo
อ๋อคือเป็น demo คือมีเพลงอยู่แล้วแล้วก็ให้คนมาฟังอืมอืม
ใช่ครับ ใช่เราคือใช่ทำฟรีเลยอะไรเงี้ยแล้วคือโพสต์ในไฮไฟแล้วก็ให้คนแบบเช็คกันดูว่าเอ้ยชอบไหม
อืมอืม
ให้ feedback กันมาถ้ามันดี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 โอเคเรามาทำ
เรือไปทำ
อื
เป็นแบบเดียว
ม
Unlovable ครับหลายๆคนจะเคยได้ฟัง
อืม
Unlovable ที่เป็นเวอร์ชันที่เป็นอะคูสติก
อืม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 
อันนั้นก็คือเราต้องการจะซาวเสียงคนว่าเอ้ยต้องการไหมชอบไหมอะไรเงี้ยนั่นคือวิธีการทำงานของเราตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วเพลงนี้ก็ชนะโหวตจากคนอื่นมาจากทุกๆคนเลย
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห แล้วทำไมถึงไม่เลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงเปิดอัลบั้มชุดนี้
พอเราคิดว่ามันเป็นไม้ตาย
จริง
จริงไม่ใช่ไม้ตายหรอกครับ คือเราทำมันตั้งเป็นเพลงแรกๆเลยครับ แต่เราทำแล้วมันไม่ลงตัว
เราไม่ลงตัวครับแบบ
เรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีที่สุดนะครับ
มันฟังมันก็เพราะนะแต่มันไม่สุดอะครับอยากให้มันสุดมากกว่านี้ครับ
แล้วตอนนี้ที่ออกมานี่คือสุดแล้ว
เราว่า
สุดแล้วหลังจาก
เราว่ามันสุดแล้วครับ
ไปเคาะไปทำอะไรหลายๆอย่างมาตอนนี้ก็คือโอเค
ให้มันกลมที่สุด
ซึ่งตอนนี้ก็คิดว่าหลายคนคงอยากฟังเพลงนี้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเป็นว่ารอมายเขา service เพลงนี้เมื่อไหร่
ได้ครับ
เพราะตอนนี้นี่ก็ฟังไปก่อน 3 เพลงจากอัลบั้มชุด MA-SHOW นะครับที่เพิ่งจะวางแผงไปเมื่อวานนี้
ใช่ครับ
10 เดือน 10 นะครับปี 2010 เรียกวันสวยด้วย
พันปีครับ
พันปี
พันปีมีครั้ง
ได้ข่าวว่าตอนแถลงข่าวนี่ก็ 9 เดือน 9 นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมตั้งใจดี
อัลบั้มแรกเราก็วาง8 เดือน 8
มี2008ด้วยนะครับ
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ให้ฝากอัลบั้มชุดนี้แล้วกัน
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะครับอัลบั้ม2เรา MA-SHOW นะครับผมของเราวงไมค์ก็ ฝากอัลบั้มไว้ด้วย
ครับผม
เหมือนอัลบั้มแรกนะครับแต่คืออัลบั้มนี้ก็คงจะเต็มอิ่มมากกว่าเดิม
ถูกมากด้วยครับ ราคาปกเพียง200 บาทนะ
โอเค 12 เพลงคุ้มมาก
ใช่ครับ
หารเป็นเพลงนี้ถูกมากๆไม่ถึงเพลง20 บาท
เป็น booklet
ถ้าอยากฟังแล้วเราไม่เท่ากันก็ไป
ใช่
ต้องซื้อแล้ว
โอเค
ในเนี้ยชัดเจนแน่ๆแล้วก็อีกอย่างก็คงฝากไว้เรื่องของ Facebook ของเราครับเข้าไปที่ www.facebook.com/myband
โอเค
จะมีทุกอย่างเลย
Update ได้หมดเลยทั้งตารางงานโน่นนี่ไปที่ไหนมีหมดเลยนะครับก็เอาเป็นว่าก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับแฟนๆของวงมายรวมถึงคนอื่นๆที่อาจจะเพิ่งกลับมารู้จักกับวงมายหรืออะไรยังไงชอบเพลงของมายก็ไปซื้ออัลบั้มชุดนี้ได้เพราะว่าวางแผงเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมายมากที่มาคุยกันที่
ใช่
COOL93 fahrenheit ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเราคงจะได้เจอกันในโอกาสต่อไปเพราะว่าคิดว่าคอนเสิร์ตดีขนาดนี้น่าจะมีอะไรให้ได้เซอร์ไพรส์ต่อไป
เราว่าคราวหน้าคงมีอะไรที่ฮากว่านี้แน่ๆ
โอเคได้ครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ครับ